แน่มาก เอาละครับมาดูเที่ยวนี้ นครไกลเจอกับสิงห์สิงห์เจอกับนคร ใครจะไปใครจะอยู่ครับ เทพนครไกล สิงห์โอลิมปิก ชุด หลวงพ่อแววจากจังหวัดพิจิตรบอกว่าอย่างนั้น ส่วนนครไกลก็ชุดหลวงพ่อประวัติ หรือท่านพระอาจารย์พระพล วชิโร เอาละครับตอนนี้อะไร
โอ้สุดยอดครับพี่น้องสิงห์โปรโมชั่นเลย
โอ้ยอ่อนซ้อน
ถือว่าเที่ยวนี้ทำได้ดีครับท่านผู้ชม
อ่อนซ้อนทำไมย่องตัวนี้แหละว่าลืมจ้าเถื่อ คำสิงมาย่องเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องจากบ้านกุดเขียวสุดยอดครับคุณนายแม่มากโอ้สุดยอดเลยแฟนคลับของรายการแจ้งข่าวชาวเรือนะครับสุดยอดมาก เอาละครับตั้งลำแล้วตั้งลำแล้ว
ก็ ถือว่าที่การ
เอาละออกมาไม่หนีไม่ยอมทุกคนจะช้าจะไปจะมาจะช้าอยู่ใจอยู่เท่าไรไปจะมาไปเพื่อมาผมสวยงามพระรามได้ดูกันจากการมาแล้วไผ่พบกับสีนี้เรียงประเทศสายดีน้ำของเพียงนครไกลเพียงนครใจลงน้ำสีแดงตัวแทนของพี่น้องใจไทยคือสีพี่น้องสีโอลิมปิกสีโอลิมปิกพี่น้องจากบ้านผักกาดจ้าตามสายตาไม่ยอมไม่มีผลต้องเป็นพี่น้องฟังความแล้วสู้ถึงกินตายอย่างแน่นอนสีโอลิมปิกสีโอลิมปิกเริ่มสีโอลิมปิกมาแล้วสีโอลิมปิกมาสีโอลิมปิกมาสีโอลิมปิกไม่ยอม
เข้าเส้นชัย
นะครับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันนะครับระหว่างสิงห์โอลิมปิกกับเทพนครไกลผลการแข่งขันครับเป็นเรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินนะครับเป็นสิงห์โอลิมปิกเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้ เทพนารายณ์กับเทพศักดิ์สิทธิ์ เป็นสเนคกินหางเหมือนกัน ก็มาจากฉลากด้วยเพราะว่าเป็นงูกินหาง แต่สเนคจะไม่รู้เรื่องผมพี่
รู้
โอ้
ถามว่าโอ้ ใส่เลขตะกูขนาดมาสิ
ก็มาไปสละเนาะ
ใส่เลขตะตั้ง ครับ ถึงหน้าที่ของ ลงน้ำแดงครับเลยแก้วอัญมณีเจอลงน้ำเงินเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นเที่ยวต่อไปนี้เชิญ
เอาพี่น้องชาวเรือครับฟังดีๆครับ เรือประเภทงูกินหางสายเอ มีคะแนนเท่ากัน3ลำครับมี9แต้มด้วยกัน มีเรือเจ้าแม่ธรรมเนียม89หนุ่มเมืองช้างศรีสุพรหนุ่มเมืองช้างแล้วก็พญานาคราช9แต้มเหมือนกันครับผลของการจับสลากในการจะเริ่มทำการแข่งขันกันใหม่ พญานาคราชอยู่ฝั่งทางบ้าน ทุ่งขหลวงบ้านคุณดอนบ้านคุณดอนครับอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับส่วนท้าวศรีสุพรหนุ่มช้างอยู่ร่องน้ำตรงกลาง เจ้าแม่ธรรมเนียม89อยู่ฝั่งทางเรา นะครับปล่อย3ลำเอา2ลำไปอยู่ประเภทถ้วยกอเรือที่ได้อันดับที่3ไปอยู่ประเภทถ้วยขอ เอาละครับฟังดีๆนะย่าหลวงเมื่อบ้านเจ้าของ แล้วก็ สายบีนะครับสายบีเทพนารายณ์กับเทพศักดิ์สิทธิ์มาจากสลากร่องน้ำเพราะว่ามีคะแนนเท่ากัน ผู้จัดการเรือครับเชิญครับผู้จัดการเรือ
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับ มาดูเรือคู่ต่อไปครับแม่แก้วอัญมณีในร่องน้ำสีแดงเทพศักดิ์สิทธิ์ในร่องน้ำสีเงินครับท่านผู้ชมขณะนี้เรือทั้งคู่อวยหัวเข้าทุ่นแล้วครับท่านอาจารย์
ขอชื่นชมยินดีครับพี่น้องจากบ้านไกลสนิทครับเรามาด้วยจิตเรามาด้วยใจจริงๆครับสุดยอดนะครับสุดยอดเลยนะครับเรายังรักกันเหมือนเดิมเดี๋ยววันที่9ไปเจอกับอาจารย์นะอยู่ที่บ้านนาพระบรมไพรของเราอีกเหมือนเดิม นะครับสุดยอดครับมีแต่พี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งนั้นเลยนะครับนี่แหละชุมชนใดไร้รักสมัครสมานจะทำการสิ่งใดก็ไร้ผลแม้หมู่บ้านย่อยยับจะอับจนแล้วผู้คนจะอยู่สุขได้อย่างไรอยากเป็นภาษาใจครับพี่น้องจากบ้านไกลสนิทของเราขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายด้วยนะครับ คู่นี้อาจารย์ครับคู่นี้
เดี๋ยวนี้เป็นหน้าที่ของ เรือเทพศักดิ์สิทธิ์ครับเจอแม่แก้วอัญมณีและท่านผู้ชมแล้วจากนั้นประเภทเรือเล็กเป็นเรือวัดนะครับสี่เที่ยวนะครับเราจะเป็นหนุ่มนาเริง จากสายฟ้า
นี่สีตัวนั่นเก่งครับ ตัวเก่งจ้าเก่งจ๋าในสนาม สุพรรณรามบ้านผักกาดหญ้าเก่งจ้าเก่งจ๋าไอ้ส่วนตัวตึงมันมีเยอะแต่ตัวเต็งยังไม่เท่าไหร่ นะครับตอนนี้เป็นตัวอะไรครับอาจารย์คุยครับที่สนาม
มาดูครับว่าใครจะตึงจะเก่งนะครับท่านผู้ชม ตามดูครับเที่ยวนี้ว่าใครจะเป็นหมู่ใครจะเป็นจ่าครับท่านอาจารย์ แม่แก้วอัญมณีครับในร่องน้ำสีแดงเทพศักดิ์สิทธิ์นั้นในร่องน้ำสีเงินเอาแล้วมาดูกันท่านผู้ชมว่าใครจะเป็นหมู่ใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอครับในเที่ยวนี้ เอาแล้วครับ ขอให้พี่น้องชาวเรือเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชม เรือทั้งคู่ โรยตัวเข้าสู่ปล่อยเรียบร้อย ก็ทำไงได้ เราอยากจะขยับเวลาให้มันได้อย่างใจอยู่ครับแต่บางทีมันก็เกิดการ
เที่ยวสุดท้ายในสิทธิบัตรครับอาจารย์
ประเภทเรือใหญ่
แต่เรามีเที่ยวเพิ่ม
ครับผม
ว่าคะแนนนั้นมีเรือเท่ากัน
โอ้ มาแล้วท่านผู้ช
เอาแล้วเอาแล้วครับมาแต่ของเราก็มาเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายในสิทธิบัตรครับประเภท40แรงมามีเท่าไรเทหมดหน้าตักเลยเอาแล้วครับน้ำพระราชกับสารทรายแข่งกันเราเรือทั้งสองฝากฝั่งลำน้ำชีระวังภูเขาหลวงกับเสรภูมิว่าใครจะไปใครจะอยู่สู้กันถึงตีตายอย่างแน่นอนว่าแล้วก็ลงผายแบบเต็มไปยกยาวสาวที่คนที่พยานทางแดงแซงมาและจะใช้พาราจากสารฟ้าแสงคุยที่ว่าคู่ที่สูสีวิ่งกันมาเลยทีเดียว
ม
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมต่างคนต่างทำเลยท่านผู้ชมเรื่องนี้มาดูสิว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไวใครจะหนีต้องให้ดีครับท่านผู้ชมแม่แก้วกับเทพศักดิ์สิทธิ์ใครจะอยู่ใครจะไปตอนนี้เทพศักดิ์สิทธิ์เดินเข้ามาแล้วไปที่ตามครับแม่แก้วเอาเลยท่านผู้ชมไวไป จ้า
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมเป็นเที่ยวสุดท้ายในรอบนี้ประเภทเรือยาวใหญ่ประเภทเรือ40ไทยพยายามขยับพื้นที่ตีกันอยู่ในที่งานก็เหมือนกันท่านผู้ชมกำลังเชียร์กำลังชมอยู่สุดท้ายก็ ร่วงเข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับอาจารย์เป็นการผลการแข่งขันครับ เรือรอบสุดท้ายในสีบัตรนะครับระหว่างเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำสีน้ำเงิน กรรมการตัดสินให้นะครับเรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือเทพศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นฝ่ายชนะครับในช่วงนี้ มาดูเรือคู่ต่อไปนี้เป็นเรือเที่ยวที่ สำคัญครับอาจารย์แบงค์ครับ
ครับผม
สำคัญเยอะๆสำคัญมากมายเลยทีเดียวนะครับเราไม่ต้องไปรอเรือเฟส3เฟส4มาดูกันที่สนามบ้านผักกาดหญ้าบ้านสุพรรณศิลาว่าเฟสนี้จะออกเฟสไหน ลูกน้ำที่1และ2 3จะเป็นอย่างไรครับอาจารย์ครับ
โอ้แสดงว่าเธอนี่มีสามเฟส แต่ว่าสิออกเฟสไหนเท่านั้น
แมน
1 2 3ใครได้ที่3แสดงว่าลงไปเล่นถ้วยขอ
เอาเลยครับ
1 2ไปเล่นถ้วยกอดครับท่านผู้ชม
ร่องน้ำที่1ครับอยู่ฝั่งทางเราครับระดับ189ร่องน้ำที่2อยู่ตรงกลางครับภาษา เรือเขาบอกว่าอยู่ตรงกลาง ส่วนพญานาคราชอยู่ทางฝั่งบ้านดอนหรือบ้านคุณดอน ภูเขาหลวงร้อยเอ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นฝีพายเรือทั้ง3ลำครับกรุณาบรรจุใบพายแล้วนำเรือไปที่จุดปล่อยเดี๋ยวนี้ด้วย2ลำเขาบอกว่าปล่อยยากยากอันนี้มัน3ลำนะอาจารย์นะ3ลำจะปล่อยยากขนาดไหน
โอ้โห
รับรองว่าไม่เกิน6 ทุ่มได้ดู
โอ้ยจะว่าไปนั่นเถอะ 6 ทุ่มจังได้ 2 นาทีแม่2 ทุ่มจะนี่6 ทุ่มเนี่ยปูแพ้ก็จะเป็นบ้านเองให้อยู่ดีไหม เฮ้ย
มันประมาณด้วยปี
พี่หน่อยๆหนูพี่สองหอดบ้านเนี่ยมันสัก2
ส
ทุ่ม
องทุ่มนี่
เจ๊มันสั่งไว้แล้วที่ไปนั่งผู้เดียวเป้าเส้นมัน
สองลำมันก็ยังพอได้ที่พอสามเบิ้ง อบตกล้าหรือว่าผู้ช่วยกล้าแล้วมีสองตาหรือว่าผมมีสามลำบาทเดียว
โอ้มาสิพูดนะ
ไปเป็นหัวหน้าชุด ช่วยกัน
พี่ หนูน่าจะเข้าแล้วอ่ะ
ไปปัสสาวะ
ไม่ไปทำใจ
ขอบคุณที่เรื่องคุณมากมายด้วยนะครับที่แก้วพลังดีครับพี่น้องจากบ้านตะไคร้
นี่คือทีมงานเอสัญญาณนะครับ
นะครับตำบลกลางอำเภอเฉลิมภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ทีมงานของท่านผู้ใหญ่ ต้อมรูปหล่อ นะครับ
โอ้ที่งานผู้ใหญ่บ้าน
แม่
โอ้โหพี่น้องมาตั้งแสดง
ไม่ใช่ใช่
โอ้มาทางไทย
โอ้พี่น้องมาทางไทยนะครับ โอ้มาทางไทยจังหวัดนะครับพี่ก็ว่าการก่อสร้างนะครับ
เทพศักดิ์สิทธิ์กับเทพนารายณ์ ก็มีปัญหากันเล็กน้อย คะแนนอาจจะพอกันหรือยังไงนี่แหละเดี๋ยวให้ไอ้เจ้าอ้นรัติศักดิ์นามเบอร์พิจารณาอยู่นะครับ ว่ายังไงท่านผู้ช่วยทิศสบายดี ช่วยเสด็จพี่น้องบาโรเนาะพี่น้องบ้านเราพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์เนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเลย
กุญแจเสีย
นะครับ
กุญแจรถหยังเสีย มอไซค์ฮอนด้า ซื้อหรอ ให้ผมประกาศว่า ผู้ใดเห็น
สนามบ้านของเรานี่ไม่เก่งไม่ขี้เหร่ครับอยู่ประเภทเกรดเอ ไม่ถึงกับเอบวกแต่ก็สนุกสนานครับ ตอนนี้เทพนารายณ์กับเทพศักดิ์สิทธิ์ เทพศักดิ์สิทธิ์ได้ร่องน้ำสอง สิงห์ได้กี่สามเทพนารายณ์ได้ สอง เทพนารายณ์หนึ่ง เทพศักดิ์สิทธิ์สองสิงห์ได้กี่สามสายนี้ก็กับเขาด้วย ไม่ยอมกันอีกแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ต่อไปนี้จะได้ชมเรือ สองเที่ยวหกลำไม่เห็นว่าพี่น้อง ได้กำไร เอา